การที่คุณเนี่ยกระโดดออกจากซากหมาเน่ารัฐบาลแพทองธารทุกคนบอกว่าคุณเป็นฮีโร่คุณประกาศบอกว่าแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวคุณก็ไม่ให้เสียเรายังไม่ได้บ้านหนองจานกลับคืนมา เรายังไม่ได้ปราสาทตาควายกลับคืนมา ในเรื่องที่คุณอนุทินบอกว่าณเวลานี้เราจะต้องกลับเข้ามาค้าขายชายแดนเนี่ย จึงเป็นคำพูดที่ผิดพลาดอย่างยิ่ง ตกลงคุณจะเป็นผู้นำแบบไหน คุณต้องให้นโยบายแค่ว่าให้ทหารไทยรักษาอธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ คุณพูดแค่นี้อย่าไปเสือกเรื่องอื่น
ไปทำหน้าที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียกับคนไทยด้วยกันเอง สินค้าบางส่วน ปูนซีเมนต์น้ำมันจะกลับมาทำร้ายทหารไทยเนี่ยครับคุณพูด ว่าคิดให้ดีเรื่องด่านคิดให้ดี การปิดด่านทำให้คนไปเป็นสแกมเมอร์ไม่ได้ คนไทยบางส่วนข้ามไปเขมรเพื่อ
เพราะฉะนั้นกรณีของการเปิดหรือปิดด่านมันเป็นยุทธศาสตร์ทางด้านความมั่นคงเวลาเราจะเปิดหรือจะปิดเราจะขอเปิดเราจะต้องไปผ่านสมช.เพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีหรือว่าที่รัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีที่ยังไม่ได้มีอำนาจในการที่จะไปสั่งการใครคุณจะไปสั่งปิดด่านเปิดด่านตอนนี้ไม่ได้คุณจะต้องรอการประชุมสมช.อย่างเป็นทางการและสมช.ที่จะต้องประชุมแต่จะไม่ใช่ภูมิธรรมเวชยชัยเพราะนั่นคือหมดอำนาจไปแล้วตามกติกามารยาทคุณจะมาสั่งการอีกมิได้ ดังนั้นบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพนิชเนี่ยจะไปสั่งการให้มีการเปิดด่านไม่ได้และตอนนี้กระทรวงกลาโหมเขาได้ออกมาพูดแล้วนะคะแถลงข่าวว่ายังมีการยังไม่มีการเปิดค่ะ กรณีที่พลเอกณัฐพลประกาศไปนั้นไม่มีใครปฏิบัติค่ะ ตอนนี้ทางด่านในจุดที่แม่ทัพภาคที่หนึ่งดูแลกับในจุดที่แม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินดูแลทั้งสองจุด ไม่มีใครเปิดค่ะ กระทรวงกลาโหมเพิ่งมีการออกมาแถลงข่าววันนี้หลังจากที่มีความไม่พอใจต่อประชาชนอย่างสูง กระทรวงกลาโหมแถลงข่าวบอกว่ายังไม่มีการเปิดด่าน และยังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณา จบนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือฟังจากกระทรวงกลาโหม แต่ ขณะเดียวกัน มีนักข่าวเอาไมค์ไปใส่ใต้คางอนุทินนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีบอกว่าจะขอฟังการรายงานและรีวิวจากท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพนิชก่อนซึ่งเป็น ทีมงานหรือว่าเป็นหัวหน้าทีมในการไปประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมา ว่ามันสรุปเป็นอย่างไรบ้างแปลว่าอะไรแปลว่าอนุทินก็ไม่ได้ฟันธง และขณะเดียวกันลูกกะโลของอนุทิน เป็นอดีตสส ออกมาพูดแทนอนุทิน บอกว่าณเวลานี้อนุทินยังมิได้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีอย่างเต็มคราบเพราะยังมิได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาซึ่งนี่เป็นกฎหมายนะ ใครก็ตามแต่ ยังไม่มีสิทธิ์ไปสั่งราชการไอ้ที่หอบเสื้อหอบผ่อนที่จะเข้าไปอยู่ในทำเนียบเอาฮวงจุ้ยเอาพระสงฆ์องค์เจ้าไปปัดกวาดรังควานหรืออะไรก็ตามแต่อาจจะสามารถทำได้แต่ว่ายังมิสามารถในการที่จะไปสั่งราชการล้านลวงได้เพราะยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายการที่จะต้องถูกต้องตามกฎหมายคือต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสียก่อนอันนี้เป็นระเบียบและก็เป็น ระเบียบปฏิบัติแล้วก็เป็นกฎหมายนะคะถ้าเกิดไปสั่งสี่สั่งแปดในเวลานี้เนี่ยผิดนะคะมาตราหนึ่งห้าเจ็ด โอเคนะคะก็สรุปให้ฟังเบื้องต้นประมาณนี้นะคะทีนี้ประชาชนก็เรียกร้องนะคะซึ่งล่าสุดเนี่ย น้ำเรียงเสียงปากของคุณนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุล
วันพรุ่งนี้ก็คือ ต้องหาทุกวิถีทางที่จะทำให้ คนไทย หรือแม้กระทั่งคนกัมพูชาสามารถ ทำมาหากินค้าขายกันได้ตามปกติเอาเรื่องค้าขายเรื่อง รายได้เรื่อง เศรษฐกิจของ ของประชาชนทั้งสองประเทศให้ ให้กลับมาเป็นปกติก่อน วันพรุ่งนี้ก็คือ ต้อง
คำพูดนี้ของคุณอนุทินพลาดอย่างมหาศาล คำพูดนี้ของคุณอนุทินพลาดอย่างมาก คุณอนุทินเป็นผู้ตามมานานจนกระทั่งไม่รู้ว่าการเป็นผู้นำต้องปฏิบัติอย่างไร คำพูดนี้ของคุณอนุทินพลาดอย่างหนักมาก คุณอนุทินเป็นผู้นำประเทศแล้วในเวลานี้ถึงแม้ว่ายังไม่ได้มีการแถลงข่าวแถลงการนโยบายต่อรัฐสภา คุณอนุทินยังไปบังคับบังเหียนใครไม่ได้ แต่คำพูดที่พูดออกมาในฐานะนายกรัฐมนตรีที่ได้รับการนะคะโปรดเกล้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นเนี่ย <clears throat> มันสามารถที่จะแสดง vision แสดงวิสัยทัศน์แสดงเอ่อ identity แสดง ดี เอ็น เอ แสดงนโยบายส่วนตัวของตัวเองต่อสาธารณะได้แล้วแต่ปรากฏคุณอนุทิน ใช้โอกาสนี้ อย่างเพลี่ยงพล้ำมากๆวันแรกทุกคนปรบมือ จะไม่ให้เสียอธิปไตยแผ่นดินไทยแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวก็ไม่ให้เสียวันที่สอง ไปนั่งกินส้มเค้กไปนั่งกินเค้กส้มกับร้านเมียตัวเองอยู่พอวันที่สาม ประชาชนด่ากันให้ขมเลยเพราะว่าคำพูดนี้ของคุณอนุทิน ไม่ใช่ว่าคนด่าอนุทินเพราะว่าบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพนิชไปกระทำการเกี่ยวกับการเปิดด่านปิดด่านแต่ปรากฏคำพูดของคุณอนุทินประโยคนี้ เป็นคำพูดที่ประชาชนซึ่งเป็นกองเชียร์คุณอนุทินถอยกรูดมาตั้งหลักประชาชนซึ่งเป็นสลิมซึ่งมีความรู้สึกจะเชียร์คุณอนุทินเพราะดีกว่าการเชียร์อีแพทองทุยก็ถอยกรูดออกมาตั้งหลักและประชาชนซึ่งเป็นนะคะนักเคลื่อนไหวทั้งหลายก็ถอยกรูดออกมาตั้งหลักและขณะเดียวกันบรรดาสื่อโทรทัศน์พัดลมรวมทั้งสื่อเลือกข้างทั้งหลายก็ถอยกรูดออกมาตั้งหลักว่ามองหน้าคุณอนุทินกลับไปแล้วว่าตกลง คุณจะเป็นผู้นำแบบไหน เขามองกันแบบนี้หมดเลย รวมทั้งดร.มัลลิกา ทุกคนถอยกรูดออกมาถึงแม้ฉันจะรู้จัก คุ้นเคยดีแต่ว่าขณะเดียวกันก็นับถือนะแต่ว่าฉันก็ถอยกรูดออกมาตั้งหลัก ตกลงคุณจะเป็นผู้นำแบบใด ตกลงคุณจะเป็นผู้นำแบบไหน ขณะเดียวกันเมื่อ คุณประกาศบอกว่าแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวคุณก็ไม่ให้เสียวันนี้เราเสียปราสาทตาควายไปสมัยของแพทองธารวันนี้เราเสียบ้านหนองจานไปนานแล้ว ขณะเดียวกันแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นเรายึดตามนี้ใช่ไหม ถ้ายึดขึงตึงตามนี้ตั้งแต่บ้านหนองบ้าน บ้านอานม้าจนกระทั่งบ้านหนองจานขึงตึงตั้งแต่อุบลราชธานีจนถึงจังหวัดตราดเรายังไม่ได้บ้านหนองจานกลับคืนมา เรายังไม่ได้ปราสาทตาควายกลับคืนมาตรงจุดไหนที่เรา ไม่สูญไม่เสียแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวอย่างที่คุณอนุทินได้กล่าว ดังนั้นวันนี้ ในเรื่องที่คุณอนุทินบอกว่าณเวลานี้เราจะต้องกลับเข้ามาค้าขายชายแดนเนี่ย จึงเป็นคำพูดที่ผิดพลาดอย่างยิ่งสำหรับความเป็นภาวะผู้นำเพราะคุณมา อันเนื่องมาจากว่า แพทองธารเนี่ยเขาโดน เรื่องเกี่ยวกับอธิปไตยเขาโดนเรื่องเกี่ยวกับเพลี่ยงพล้ำให้กับประเทศข้างบ้าน และแพทองธารโดนเพราะว่าประชาชนตุยและโดนเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ระหว่างประเทศเขากับประเทศเราและมันรุกเราและสำคัญที่สุด ประเทศไทยและประชาชนทั้งหมดกำลังเรียกร้องให้รัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลแพทองธาร และรัฐบาลต่อมา ให้กระทำการเอาสองพ่อลูกตระกูลฮุน ขึ้นสู่กระบวนการยุติธรรมระดับศาลโลกคือ ไอ ซี ซี เพื่อให้เป็นอาชญากรสงครามเพราะถ้าเกิดเขาสองพ่อลูกไม่เป็นอาชญากรสงครามมันจะทำให้ประเทศเขมรไม่ว่าใครจะมาเป็นผู้นำต่อจากนี้มันก็จะต้องกระเฮี้ยนกระหือในการที่จะใช้โมเดลลุกรานประเทศไทยแล้วมันได้ประโยชน์ลุกรานประเทศไทยแล้วมันได้กระแสเสียงลุกรานประเทศไทยแล้วมันได้ความนิยมในประเทศมันและมันก็จะทำการสังหารประเทศไทยสังหารประชาชนไทยสังหารทหารไทยอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้ปีหน้าอีกห้าปีอีกสิบปีมันจะกลับวนลูปไม่ว่าจะเป็นตระกูลฮุนหรือตระกูลอะไร แม้กระทั่งถ้าเกิดว่า ไอ้คนไหนที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านปัจจุบันนี้ไปอยู่ฝรั่งเศสมันกลับมาเป็นผู้นำประเทศกัมพูชามันอยากจะสร้างกระแสเสียงสร้างความนิยมมันก็จะมาลุกประเทศไทยให้ประชาชนไทยตุยให้ทหารไทยตุยลุกกระตะเข็บชายแดนเอาจากนั้นปุ๊บมันก็จะได้คะแนนนิยมในประเทศมัน เราก็จะตกเป็นเหยื่อของผู้นำเขมรอยู่ทุกยุคทุกสมัยทุกทศวรรษทุกศตวรรษอย่างนี้ร่ำไป โดยที่มันไม่เห็นหัวกะโหลกกะลาพวกเราเลย ดังนั้นดิฉันจึงคิดว่าการที่คุณอนุทินเสียหนูมาเป็นนายกรัฐมนตรี ประชาชนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่คุณกระโดดออกจาก การที่คุณเนี่ยกระโดดออกจากซากหมาเน่า อย่างรัฐบาล แพทองธาร คุณกระโดดออกมาเป็นพระเอกพรรคแรก ตามเสียงเรียกร้องของประชาชนว่าต้องสั่งสอนแพทองธารพวกคุณกระโดดออกมาพวกคุณกระโดดออกมาเพราะคลิปเสียงที่แพทองธารเพลี่ยงพล้ำให้กับกัมพูชาใช่หรือไม่ใช่หรือว่าคุณตั้งใจในการที่จะกระโดดออกมาเพราะเขายึดกระทรวงมหาดไทยของคุณ ตกลงคุณกระโดดออกมาเพราะเขายึดกระทรวงมหาดไทยของคุณคุณก็เลยไม่พอใจ คุณก็เลยสวมสิทธิ์ได้โอกาสได้จังหวะกระโดดออกมาตอนที่แพทองธารเพลี่ยงพล้ำและก็ตอนที่แพทองธารโดนคลิปฮุนเซน แล้วคุณก็บอกสสของคุณแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นไอ้แบทไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่รับไม่ได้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 คุณก็เลยกระโดดออกมาทุกคนบอกว่าคุณเป็นฮีโร่ ตอนแรกดิฉันคิดว่าคุณพีรพันธ์จะกระโดดออกมาด้วยดิฉันก็จะปรบมือให้กับคุณพีรพันธ์ปรากฏเสือกไม่โดด ตอนแรกดิฉันก็จะกระปรบมือให้กับกลุ่มพรรคประชาธิปัตย์ที่กระโดดออกมาแต่ปรากฏไม่กระโดดออกมาดิฉันก็เอ้ยปรบมือเก้อก็เลยไม่ได้ปรบมือแต่ปรากฏมีพรรคคุณเท่านั้นภูมิใจไทยกระโดดออกมา ทุกคนบอกว่าคุณเป็นพระเอกคุณเป็นพระเอกวันนี้คุณควรจะเป็นพระเอกจริงๆ ไม่ใช่พระเอกติงนัง ดังนั้นกรณีที่คุณอนุทินกล่าวว่า ต่อไปนี้ประเทศทั้งสองประเทศเราจะนั่นเป็นเรื่องทีหลังหลังจากที่เราได้อธิปไตยกลับคืนมา คุณอนุทินจะต้อง ยืนตัวตรงและไม่ไปยุ่ง กับความมั่นคงและจะต้องให้นโยบายผ่านสมชว่ารักษาอธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ คุณต้องให้นโยบายแค่ว่าให้ทหารไทยรักษาอธิปไตยตามรัฐธรรมนูญ คุณพูดแค่นี้อย่าไปเสือกเรื่องอื่น